เฮ้ยเปียเขารอมึงอยู่เปีย เปียเขารอมึงอยู่เปียเออ
เข้าไปเข้าไป ตะโกนแล้ว
เออเอาเอาโดนแน่โดนแน่
ไม่จริงอะก็ไม่จริงหรอก
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้ก็อยู่กับช่องมีนัดนะคะ ก็วันนี้นะคะมาเปิดคลิปกับเปียกเพราะอะไรเพราะว่าดิวไปไหน
เพราะว่า ไปสมัครเรียนนะครับ
เพราะวันนี้นะคะ ทุกคนนัดกับเปียกเนี่ยพาดิวมาสมัครเรียนนะคะเป็น
ใครจีบเธอเดี๋ยวเจอกันนะ
เป็น เป็นวิทยาลัยใช่ปะเขาเรียกว่าเป็นวิทยาลัยใช่ปะแบบว่าปวช ปวสนะคะ ทุกคนก็วันนี้นะคะ ก็เลยให้ดิวแต่งตัวชุดนักเรียนไปสมัครเรียนนี่ดูคนดูเห็นปะ
อ้วนไหมไม่อ้วนหรอก
อ้วนปะ อ้วนปะทุกคนไม่อ้วนหรอกเนาะก็ได้อยู่ก็วันนี้นะคะดิวเนี่ยอยากไปสมัครเรียนเพราะว่าเดี๋ยวอ่า วิทยาลัยเนี่ยคือโรงเรียนนะเรียกโรงเรียนแล้วกันนะทุกคนก็คือเดี๋ยวโรงเรียนเนี่ยปิดปิดเทอมนี้ใช่ไหม
ใช่
ก็เทอมต่อไปดิวพอเปิดเรียนปุ๊บอะดิวก็เข้าเรียนได้เลยนะคะ ทุกคนก็ให้น้องได้เรียนต่อนะคะ เพราะว่าดิวอยากเรียนไหม
อยาก
ใช่เพราะว่าดิวก็อยากเรียนนะคะแล้วก็พูดทุกวันเลยพี่นัทพาไปสมัครเรียนสักทีสักเอ้ยสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยบอกว่าเออโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปสมัครเรียน
อยากเรียนว่ะอยากเรียนแบบอยากเรียนนักเลงอะไรอย่างเงี้ยมีปะ
แต่ว่า
เฮ้ย
โรงเรียน
ทุกคนแต่ดูเปียกดิเปียกไม่เรียนแต่ยังไงเปียกก็ไม่เรียนอะงง
อะไรอ่ะ จริงจริง ทุกคนคือหนูอะ
ไม่เรียนไม่เรียน
จริง
บอกพี่เป๊กตลอดพี่เป๊กไปเรียนพร้อมดิวไหมเรียนพร้อมดิวเลยห้องเดียวกันเลยพี่เป๊กไม่เรียนไม่เรียนไงก็ไม่เรียน
เออ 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 เออใช่
เฮ้ยจะจะพูดเอาหน้าเพื่อนอะไรอ่ะ
โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะพาไปโรงเรียนนะคะ ที่เราจะพาดิวไปสมัครเรียน
ใครจีบเธอเดี๋ยวเจอกันนะครับฝากถึงแบบพวกนักเรียนนะครับอะไรอย่างเงี้ย
เออเออทำไม
เดี๋ยวกูเอาแม่งจริงด้วย
เอาเอาอย่างนี้ดีกว่าทุกคนก็คือแต่ว่าเทคนิคเนี้ยนะคะเทคเทคนิคเนี้ยวิทยาลัยเนี้ยคือดิวอยากเรียนนะคะ แล้วก็เลยอยากถามน้องว่าทำไมถึงจะเรียนเทคนิคนี้ทำไมถึงอยากเรียนเป็นปวชปวสดีกว่าทำไมไม่เรียนใส่ชุดมปลาย
เพราะว่าดิวเคยเรียนแบบมปลายมาแล้วนะคะแล้วเวลามันน้อยอ่ะเหมือนเราทำงานไปด้วยใช่ไหมทำ
อ่า
YouTube ไปด้วยอะไรไปด้วยอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ่า
แล้วเรียนแบบแบบวิไลเนี่ยปวชปวสอ่ะสายอาชีพมันมีเวลามากกว่านะคะ
เอออ่า อ๋อแต่ว่าพี่ว่ามันก็เรียนเหมือนกันนะ
อืมมปลายเรียนหนักมาก
ฝากถึงวัยรุ่นนะครับฝากถึง
ใช่หรอ
มปลายเรียนหนักมากๆไม่
วัยรุ่นนะครับที่จะท้าท้า
อะไรอะไรอะไรอีกอะไรอีกอะไรอีก
เฮ้ยพี่เปียก
เอาผม
ก็คือมันมันไม่มีคาบว่างเลยก็คือกลางคืนต้องนั่งอ่านหนังสือต้องจดงานถ้า
เออ เออ อ่า อ่า
ใช่เหรออ่านหนังสือเป็นด้วยเหรอ
เป็นสายนี่นะคะ เอ้ยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสายอาชีพเนี้ยมันจะปฏิบัติมากกว่า
อ๋อ
อ๋อเป็นอย่างนี้
เวลาว่างเยอะกว่าไง
เอออ่ะก็ก็ก็อย่างที่ว่านะคะทุกคนอย่างนัดเนี่ยเรียนมปลายพอจบมปลายมหกเนี่ยก็ต่อมหาลัยสี่ปีก็คือจบปริญญาตรีอะไรเงี้ยแต่ว่าเรียนปวชปวสเนี่ยนัดไม่รู้เลยนะว่ามันมันเรียนกันยังไงเขานับยังไงดีกว่าปวชปวส
ถามพี่แพลว
แต่ถามถามน้องอันนี้วันนี้พี่จ๊อบไม่ได้มานะคะทุกคนถามน้องนัดดีกว่าเขาเรียนยังไงเพราะว่าน้องเนี่ยจบจากที่นี่เหมือนกันเทคนิคเหมือนกัน
ถาม
ปวช
อ่ะปวช
ก็คือเรียนสามปี
อ่ะสามปี
ใช่ปวสสองปี
อ๋อปวสสองปี
ปวส เทียบกับ
เทียบกับ
มหาลัยปีหนึ่งปีสอง
อ๋อแต่ถ้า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 สมมติว่าเรียนสามปีแล้วจะไม่ต่อปวสสองปีนี้ก็ได้แล้วไปเข้ามหาลัยแทน
ได้
ใช่ไหมอ่าก็เหมือนกับว่าอย่างอย่างนัทจะเรียกน้องว่าอ้วนนะก็เหมือนอย่างอ้วนเรียนใช่ปะอ้วนเรียนอ้วนก็เรียนสามปีแต่เนี่ยอ้วนไม่ต่อไม่เรียนต่อก็คืออ้วนจะจบแค่เหมือนมหาลัยปี
ใช่
เออเอาว่าช่างมัน
สอง
ช่างมันแค่นั้นแหละ
<laughs> เออทุกคนแบบอะไรนะอธิบายยากเขานัดก็ไม่รู้เนาะก็เออประมาณนี้นะคะก็
ฝากถึงวัยรุ่นนะครับใครใครที่แบบจะจีบอยู่นะครับก็ต้องผ่านไปก่อนนะฮะ
อ่ะ ใช่หรอ
แล้วก็ยุคเนี้ย
เอางี้ดีกว่าเปียกจะไปส่งดิวทุกวันปะ
ทุกวัน
ตื่นไหมคะ
ตื่นครับ
ไม่ตื่น
แล้วก็ฝากถึงนะครับถ้าแบบจะท้าผมต่อยอะไรเงี้ยผมไม่เอานะ
ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
ใช่หรอ
เอาแบบว่า
บอกให้นะ
เออ
ท้าแข่งรถอะไรเงี้ยแข่งรถอะแล้วก็วัดลูกด้วยลูกลูกอะไรอะ
เออเออ เออดูดูดูเขาไปแล้วเขาไปแล้วสองคนอะสองคนอะเอ้ย
เมาอะไอ้เหี้ย ไม่ได้กลัวหรอก
ขอโทษโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวมันสายนะคะเดี๋ยวเราจะพาดิวไปสมัครเรียนเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าโรงเรียนเขาน่าอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าน้องนัทก็จบมาที่นั่นมา น้องบอกว่าโอเค
ตื่นเต้นอะ
เดี๋ยวได้เหรอ
ตื่นเต้นมากเลย
ตื่นเต้นเหมือนกัน
อันนี้ถ่ายจะไปสมัครเรียนนะไม่มีความเรียบร้อยเลยดูเล็บมันดิเกินไปปะเกินไปปะเนี่ย
ปากแดงด้วยปาก
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
แดง
จะไปขอครูนะคะเพราะแบบมันมีงานที่ต้องถ่ายเห็นมือไงมันเลยต้องทำก่อนไม่เกินหรอกพี่นัทก็ทำทำพร้อมกัน
เกินไปปะโอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเอาพี่จบแล้วค่ะเรียนจบแล้ว
ใคร
ไม่เป็นไร
ฮัลโหล
จีบเธอเดี๋ยวเจอกัน
นะคะดิวมีงานนะคะทุกคนดิวมีงาน
เออ เออโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่วิทยาลัยเลยนะคะ
เวลานักเลงเยอะ
โอเคค่ะทุกคนเราก็ถึงวิไลแล้วนะคะก็ใหญ่มากใช่ไหมตื่นเต้นปะ
ไปไปรีบไปดีกว่ารีบ
ตื่นเต้น
เอา
ไปดีกว่า
มากตอนนี้คนมองเต็ม
งี้นะทุกคนเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะแบบเด็กเยอะมากทุกคนดูนะเนี่ยเขาเตรียมตัวลอยเปียกแล้วบอกแค่นี้แหละ
ไปรีบไปรีบไปพี่รีบไปสมัครเรียนรีบไปสมัคร
ดูนะเขาไว้อะ ดูนะเขาเองว่าถ้าเกิดว่าโอ๊ย ดูนะเขาไว้ถ้าเกิดมาถึงโรงเรียนอะใครอยากเปิดพี่เปียกอะให้เปิดตรงนี้เลย
เออ เออใช่คือคือเปิดได้เลยอ่ะ
กลัวแม่งจริงด้วยแค่นั้นแหละ
คือแบบว่าโดนเลยอ่ะเอาทุกคนเดี๋ยวเรา
กลัวแม่งจริงแล้วกูไม่ได้กลัวครับไม่ได้กลัวครับ
พี่เปียกพี่เปียก
เดี๋ยวนะจะขอไปพาดิวไปสมัครเรียนก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันเนาะ
นะครับทุกคนไอ้เหี้ยเด็กวัยรุ่นเติมไอ้เหี้ยดูดิ
โอเคค่ะทุกคนเราก็พาดิวไปเอาใบสมัครมาแล้วนะคะก็เดี๋ยวให้ดิวเลือกดิวจะเรียนอะไร
การตลาดค่ะ
ฮะ
การตลาดค่ะ
การตลาดเหรอทำไมถึงเรียนการตลาดอ่ะ
ต้อง อยากเรียน
ค่ะเหมือนพี่เลยพี่ก็เรียนการจัดการพี่ว่ามันแบบมันครอบคลุมดีอ่ะมันครอบคลุม
ก็อยากเรียนไงก็อยากเรียนการตลาดใช่ แล้วก็อันนี้ความคิดส่วนตัวนะดิวไม่ได้ว่าแบบแผนกอื่นนะแต่ดิวคิดว่าการตลาดจบมามันดูมีงานทำแบบ ที่สุดแล้วอะ
ใช่หรอไม่อ่ะพี่ว่ามันมันมันได้หมดไง
<laughs> ไม่ไม่หมายถึงอย่างนั้น
มันมันได้หมด
เออแต่ว่า
อืมมันอยู่ที่เราทำงานมากกว่าเปล่า
ไม่หมายถึงหมายถึงช่วงนี้ไง
เออไม่ไม่อาจจะเป็นเพราะว่า
เพราะหนูถนัดด้วยแหละ
เอออาจจะเป็นเพราะงั้น
อืมเพราะหนูถนัดหนูเลยเลือกที่จะเรียน
ใช่ ไม่และและแล้วเขา
ถ้าเกิดชอบไม่ชอบก็แล้วแต่
ชอบพูดไง
เรียกว่าไง
ใช่
ชอบพูด
เออและ
ชอบพูด
ไงเรียนการตลาดอะชอบพูด
เออแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเหมือนว่าเราเราทำเราเป็นเราทำ YouTube ใช่ไหมคะทุกคนเราพูดเก่งแต่ว่าในความพูดเก่งของเราอาจจะพูดเก่งเฉพาะหน้ากล้องนะแต่ว่ากับดิวกล้าพูดกับการขายของกล้าพูดกับคนอื่นหรือเปล่าล่ะแบบ
แน่นอน
แบบว่าสมมติพี่เป็นเซลล์อย่างเงี้ย
เพราะว่า
สวัสดีค่ะคุณพี่วันนี้หนูมีเครื่องกรองน้ำมา
เดี๋ยวจะบอกให้นะคะว่า ดิวคือดิวเคยขายของแบบตลาดนัดไว้แล้วปากดิวอะปากปลาร้าสุดแล้วปากแบบแต๊ะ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 ในตลาด
เออ เออขายอะไรส้มตำจ้ะเจ๊ส้มตำอะไรอย่างเงี้ยวะไม่ใช่เหรอก็โอเคนะคะทุกคนก็ดิวเลือกการตลาดเหมือนของนัทนัทก็เรียนเป็นบริหารธุรกิจใช่ไหมก็เรียนการจัดการนะคะก็มันก็ครอบคลุมหมดเลยอะและอย่างหนึ่งคือเรามาประยุกต์ใช้ในแบบอาชีพของเราในตอนนี้ใช่ถูกต้องอ่ะโอเคเดี๋ยวให้ดิวเริ่มกรอกใบสมัคร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่
ไหนอะ
เอาเปียก เมื่อกี้เห็นมองสาวหรือเปล่าเปียก
เออ
เกินเกิน
เดี๋ยว
ไม่
เกินเกิน
แทงตาแตก
ได้นะดิวยืนอยู่ตรงนี้นะ
เออสาว
<laughs>
เออว่าเออว่าว่า
จริงอะเออ
สาวชอบด้วยสาวเขาชอบผมชอบ
เอาดิเอาดิ ชอบปะ ใช่หรอ
เออ
เออ
ไปดิวิ่งตามเขาดิเดี๋ยวขอเฟซให้ไปวิ่งตามไปไป
เอาเอาเอา
เออ
วิ่งตามไปไป
จริงถ้าแบบนี้ไม่ได้นะเอางี้ดีกว่ามารับมาส่งดิวทุกวันด้วย
ไม่ตื่น
ทุกวันครับ
เขาจะได้รู้
ไม่ไม่ตื่นไม่ตื่นทุกคนเชื่อดิวไหมทุกคนเชื่อไหมเมื่อเช้าอ่ะตอนที่ดิวจะมาสมัครเรียนอ่ะ
ขับบีเอ็มขับบีเอ็ม ใครใครจีบเธอเดี๋ยวเจอกัน
เออ
ดิวต้องไปขึ้นไปปลุกบนห้องพี่เปียกไปไปไปพาไปสมัครเรียนหน่อยบอกพี่ไม่ไปพี่ไม่ไป
ใช่ปะไม่สนใจอ่ะเปียกแบบนี้ไม่ได้ปะ
เออแล้วแต่จะคิดนะครับคือ
จริง
จริงๆอันนี้ความจริงค่ะดิวไม่ได้โกหกไม่ตื่นไม่ตื่นเลย
จริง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  เนี่ยสาวๆเต็มเลย
เฮ้ยเกิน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 
เมื่อกี้เนี้ยที่เราเปิดคลิปใช่ปะเปียกบอกว่าไม่อยากเรียนไม่เรียนหรอกพอพอพอมาได้เห็นโรงเรียนหน่อยอ่ะเฮ้ยพี่นัทผมสมัครเลยได้เปล่า
พี่นัทผมอยากเรียน โคตรน่าตีโคตรน่าต่อยอ่ะ
จริงอันนี้คือตึกอะไรน้องสาวพี่
การบัญชี
ตึกการบัญชีคือวิทยาลัยเขาใหญ่มากนะทุกคนดู
เทคนิคต้องสะเทือนนะคะเทคนิคต้องสะเทือน
ใช่เหรอเพราะอะไร
อ่ะระเบิดมาวาง
มีแต่นักเลงอ่ะ
ทำไมอ่ะกลัวเหรอถามจริง
ไม่กลัวครับ ใครจีบเธอเดี๋ยวเจอกัน
เออ เออ
เอาง่ายเดี๋ยวเดี๋ยวผมสมัครต่อจากดิวเลย
จริงเหรอ
อืม
โอเค อยู่ได้นะ
อยู่ได้
ไม่โดนลุมนะ
เดี๋ยวผมพกปืนไปโรงเรียนอ่ะ
โอ้ยแบบนี้ไม่ได้นะแบบนั้นอะ เดี๋ยวทำไมเขา
เอาวัดบ้านนาดีกว่า
ทำไมเขาไอ้นี่
พี่แจ็คจะโดนเปิด
ฮะ วัดบ้านนาดีกว่า แค่นั้นแหละ
สิบสองบาทจ้ะ
เปียก
ผมผมเอาจริงผมเอาจริง
มึงโดนล่อแน่เปียก
ผมเอาจริง ผมเอาจริงแค่นั้นแหละ
ใช่ป่ะดิว
จริงโดนนะพี่แจ็คโดนกระทืบแน่ทุกคน
ดิวเซ็นสำเนา
จริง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 
ถ่ายถ่ายเก็บไว้ไหม
เอาจริงด้วย
จริง
ผมเอาจริงด้วยแค่นั้นแหละเออผมพูดจริงใครแม่งแบบคนตีนอะไรเงี้ยผมเอาซัดเลย
ใช่เหรอ อ่าได้ได้
ต่อยเลย
วันไหนมึงมารับส่งดิวมึงโดนนะบอกก่อน
ขับรถใหญ่มาครับทำไม
เขาว่าจำรถได้ปะเขาดักวางระเบิดเลยนะ
เขาจำเขาจำไม่ได้หรอกเขาจำไม่ได้หรอกเขาจะกล้าหรอ
ใช่เหรอ
ถ้างั้นไม่ใช่โรงเรียนแล้วเขาเรียกเถื่อนแล้วอย่างนั้นน่ะ
จริงอ่ะ
เออแต่แต่ผมจะ
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าเดี๋ยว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 พี่ไปบอกน้องๆตรงตรงสนามบอลให้ตรงโดมอ่ะบอกว่าเปียกขอเข้าร่วมทีมฟุตบอลด้วย
ผมไม่เอาไม่เอา
วันเนี้ยทำไมอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
อย่าไปกลัวดิ
ไม่ได้กลัวไม่อยากวุ่นวาย
ใช่เหรอ
แต่ตอนนั้นผมเอาปืนมาแล้ว
<laughs> ไอเปียกมึงอย่าโม้อย่าขี้โม้ให้มันมากได้ปะ
แค่นั้นแหละ แต่แบบนี้สาวสาวสวยอะ
สวยปะ
สวย
ใช่เหรอ
เอ้ยผมชอบด้วยเลย
ไปสมัครเรียนเลยไหมล่ะ
เหมียว
ไปละ
โอเคค่ะทุกคนนานมากกว่าดิวจะเขียนเสร็จ เนี่ยคือ
คือเขียนอะไรเป็นอะเขียนอะไรไม่ได้สักอย่าง
โหเกินเบอร์ไหม
คือทุกคนมาอยู่ตรงนี้เป็นชั่วโมงกว่าแล้วเดินไปเดินมาคือวิทย์ไลมันใหญ่ใช่ปะเดินถ่ายเอกสารเดินนู่นเดินนี่อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวรอให้ดิวเนี่ยเอาไปไปยื่นแล้วก็เดี๋ยวรอให้เปียกเนี่ยตัดสินใจว่าจะเรียนหรือเปล่า
ไม่แน่นอน
ไม่เรียน ไม่เรียน
ทำไมอ่ะใช่ปะหน้าตาดูเหมือนเป็นคนไม่เรียนเนาะไม่เอาไม่เอาอะไรเลย
เห็นไหม แทนที่จะเรียน
ฟังนะ
สักอย่าง
ไม่เอาฐานนะยังไม่เอาอะไรอีกเหรอพี่เปียก
ฟังนะ ฟังนะที่ครับที่ผมไม่อยาก
ฮะไม่คิดจะเอาอะไรสักอย่างเลยเหรอคลิปก็ไม่ทำตื่นก็ไม่ตื่นแทนที่จะมาเรียน
ใช่ปะใช่ปะ
พี่ฟังนะที่ผมไม่เรียนเพราะอะไรเพราะจะสาวติด
อืม เพราะอะไร
โอ้ หรอเพราะเพราะเทพบุตร
อันนี้พูดเรื่องจริง
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็เราก็สมัครเรียนเสร็จแล้วนะคะก็เดี๋ยวเรารอมามอบตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันที่เท่าไหร่
วันที่แปดค่ะ
วันที่แปดใช่ไหม
เอ้ยวันที่เก้า
เออเขาก็จะให้มามอบตัวนะคะ
เย้ในที่สุดก็มีคนรู้จักแล้วว่า
เย้
ไม่ไม่เอาเอาไปเจอพวก ไม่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 เอาไม่เอาไม่เอา
นี่นี่นี่รอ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 คุมด้วยนะ รอคุมด้วย ทำไมอ่ะเปียก
น่ากลัว
น่ากลัวเหรอ เฮ้ยเปียกเขารอมึงอยู่เปียกเปียกเขารอมึงอยู่เปียก
พี่เบียเข้าไปเข้าไป
เขาเรียนอยู่
เอ้ยอ๋อ
ไป
อ๋อเขาเรียนเขาเขามีครูเปล่า
พี่เบ๊ตะโกนดิให้ให้หมดกลุ่มอะ
ใช่ป่ะ
เร็วให้หมดกลุ่มเร็วๆตะโกนตะโกนเร็ว
เออ เออเอาเอาโดนแน่มึงโดนแน่
ไม่จริงอะ ว่าไม่จริงหรอก
เออเออ
เอ้ยเอ้ย
เก๊กเก๊ก
เออ ดิวโอเคเสร็จแล้วก็รออะไรนะ
ใช่ รอมามอบตัวนะคะแล้วก็
อ่ะ
แค่เล็กเยอะจริงไอ้เหี้ยเล็กเยอะจริง
อะไรอย่างนี้แหละ
กลัวว่า ก็อ่ะเออเออมองมองหน่อยดิมองหน่อยเออมองหน่อยดิ
เอาแม่งเลยไหมล่ะเอาแม่งเลยไหมล่ะ
วิ่งมาเลยมาเลยมาเลย
เฮ้ยยายยายยายไม่เอา
โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้ว
พี่นัทอยากเอาสาวกลับบ้านอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวนะ
ฮะ
อยากเอาสาวกลับบ้าน
เฮ้ย
เออ
อยากเอาสาวกลับบ้านอ่ะ
สำหรับใครที่จะมาสมัครเทคนิคนะคะก็ค่าเข้าตอนแรกนี่จะอยู่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย บาท
อ่า
แล้วก็พอวันมอบตัวก็จะจ่ายค่าประกันเพิ่มอีกสามร้อยหกเอ้ยสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อ่า เออประมาณก็ถือว่าโอเคอยู่ไม่แพงโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันก่อนนะคะไม่ไหวแล้วตอนนี้
แค่นี้ ค่ะ
โอเคค่ะทุกคนก็เราพาดิวไปสมัครเรียนมาเรียบร้อยนะคะก็เดี๋ยวรอไปวันประถมนิเทศเนาะเป็นไรอ่ะดีใจที่
เต้นคู่กับพี่แบ๊กไง
ดีใจที่จะได้เรียนนะดีใจที่จะได้เรียน
ก็ฝากถึงฝากถึงเด็กเทคโนเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะมีเรื่องก็ทักมานะครับ
ทำไม <laughs> ทำไมเปียต้องเป็นคนที่แบบ
ใครจีบเธอเดี๋ยวเจอกัน
ทำไมเปียต้องเป็นคนที่แบบนักเลงขนาดนั้นมันไม่ได้นะ
เออทำไมต้องหาเรื่องให้ตัวเอง
ได้ได้
จริง
ตลอด
ได้นิสัยพี่คิงมาพี่คิงสอนให้นักเลง
ๆใช่ปะ อืมไม่ใช่มึงอะเป็น
ถ้าถ้าถ้าถามว่าผมเอาตังค์มา
ทำตัวเองทำตัว
สันดานสันดานมึง
จากไหนนะครับ
เจ้าของทำตัวเจ้าของ
ใช่ จริงจริงก็ทุกคนคะก็
ถ้าถามว่าผมเอาตังค์มาจากไหนนะครับก็คือใต้คอมเมนต์นะครับ
<laughs> ก็แหละค่ะทุกคนวันที่เก้านะคะดิวก็เดี๋ยวจะเปิดเรียนแล้วดีใจเนาะดีใจ
ไปแล้วไปเรียนที่สิ
หนุ่มโคตรเยอะ
จะได้ไม่ต้องหนวกหูเวลาติดมา
อย่าตี
โอเคค่ะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์วันนี้ผมเหนื่อยมากเลยครับทุกคน
แม่พี่นัท อี พี
แล้วก็
คลิปนี้ขอไลค์สามหมื่น
พี่นัท พี่นัทพี่นัทอี
เฮ้ย
พี นี้ไปสมัครเรียนใช่ปะอี
อ่า
พี หน้าไปลาออก
ใช่หรออุ้ยแรงมากเพราะอะไร
แน่นอนโก้ไงสมัครปุ๊บลาออกปั๊บมันมีคน
อ๋อ
ใครจีบเธอเดี๋ยว
ทำได้ไหม
เกเรนะ
เจอกัน
อุ้ยพี่เปียกพูดงี้ตั้งแต่เช้าแล้วนะ
แบบนี้เกเรนะ จริงจริง
พูดอยู่คำเดิมอะ
โอเคค่ะทุกคนก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายเอ้ย
ก็ฝากถึงนะครับ ใครที่อยากหาเรื่องผมนะครับก็